ก็จะมีปลาใหญ่ๆยักษ์ๆนะครับ3ตัวบวก1ตัวแต่จะมีฝุ่นดำที่เป็นสีช็อกโกแลตนะครับมาเคลือบอยู่ตามขอบเกล็ดนะครับก็เลยเรียกว่าเป็นช็อกโกแลตชากอยนะครับมีหนึ่งเดียวนะครับของไดนิชิในเมืองไทยสวัสดีปีใหม่ 2568 ครับทุกท่านครับวันนี้ลุงนินูกับช่องกูรูปลาคาร์ฟนะครับวันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งเป็นคลิปแรกของปี 2568 นะครับวันนี้ก็จะมานำเสนอคอนเทนต์ที่ทุกคนน่าจะให้ความสนใจในระดับหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าจะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับการประกวดปลาการที่จะเตรียมปลาเพื่อส่งประกวดงาน TNPA ในวันที่ 15 กุมภาพันธ์นี้นะครับตอนนี้ในฟาร์มของลุงก็จะมีปลาเก่าๆปลาใหญ่ๆจำนวนหนึ่งนะครับที่ลุงจะจับขึ้นมาเพื่อเช็คไซส์แล้วก็เตรียม condition สำหรับงานประกวดในครั้งนี้นะครับถ้าเกิดใครที่สนใจเกี่ยวกับงานประกวดนะครับกดติดตามช่องกูรูปลาคาร์ปลุงนินูไว้เลยนะครับก็พยายามจะหาคอนเทนต์ปลาสวยๆปลาที่จะเตรียมประกวดแล้วก็งานประกวดต่างๆในเมืองไทยมานำเสนอให้กับทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมีปลาใหญ่ๆยักษ์ๆนะครับ3ตัวบวก1ตัวนะครับ3ตัวก็เป็นปลายักษ์ส่วนอีก1ตัวเป็นปลาที่ไม่บอกอุบไว้ก่อนก็เดี๋ยวไปดูกันครับว่าปลาที่ลุงนินูเตรียมไว้ในวันนี้เป็นปลาอะไรแล้วก็สายพันธุ์อะไรขนาดใหญ่ขนาดไหนสมชื่อกับคอนเทนต์ที่ลุงตั้งหรือเปล่านะครับวันนี้ไม่พลาดแน่นอนครับอยู่ด้านนู้นครับไปทุกคนครับตอนนี้นะครับลุงนินูอยู่กับน้องปลาทั้ง4ตัวที่ลุงนินูเตรียมไว้เพื่อส่งประกวด TNPA ในวันที่ 15 กุมภาพันธ์นี้นะครับมาเริ่มกันที่ตัวที่1ครับว่ามีปลาอะไรสายพันธุ์อะไรครับตัวที่1ครับตัวนี้เป็นปลานะครับใหญ่นะครับตัวนี้เป็นปลาตัวผู้นะครับสีแดงแป๊ดเลยนะครับไม่รู้ว่า จากวิดีโอเนี่ยจะถ่ายทอดคุณภาพสีของน้องได้ไหมนะครับตัวนี้เป็นปลาจากสกายฟิชฟาร์มนะครับตัวนี้เป็นปลาตัวผู้ขนาดปัจจุบันวันนี้นะครับวันที่เราถ่ายคลิปกันเนี่ย วันที่ 15นะครับ15 มกราคมนะครับวัดได้ ยังไม่ได้วัด <laughs> เดี๋ยวยังไม่ได้วัดเดี๋ยวเราจะจับไปวัดทีละตัวนะครับมาทำความรู้จักก่อนนะครับตัวนี้เป็นซันเก้จากสกายนะครับตัวนี้มีชื่อนะครับเดี๋ยวลุงจะลองอุ้มให้ดูนะครับอุ้มให้ดูแต่ไม่แนะนำนะครับ ซันเก้จากสกายนะครับตัวนี้ มีชื่อนะครับ ซูบาสะเป็นนักเตะในตำนานนะครับถ้าใครเคยดู ซูบาสะนะครับนักฟุตบอลจะต้องรู้จักนะครับในยุค 90 เจ้าหนูน้อยซูบาสะนี่เก่งมากในเรื่องฟุตบอลนะครับตัวนี้เป็นปลาตัวผู้ปลากระเทยนะครับชื่อซูบาสะเดี๋ยวเราจะทำการเช็คไซส์อีกทีนะครับมาถึง ปลาสีเดียว3ตัวนะครับ บางตัวอาจจะเกินหรือเปล่าเนี่ยเกินไซส์ก็คือต้องบอกอย่างนี้ครับ ในงานประกวดในวันที่ 15 กุมภาพันธ์นี้เขาเรียกว่า mature koi show ก็คือไม่เกิน 80 มันจะมีรางวัลยิ่งใหญ่อยู่2 grand นะครับ grand 80 กับ 45 ถ้าเป็น grand 80 ก็เรียกว่า grand mature นะครับส่วน grand 45 ก็คือ grand young นะครับคือไม่เกิน 45 เซน มาถึงปลาสีเดียวตัวที่1นะครับก็เป็นปลา เจ้านี้นะครับ เจ้านี้นะครับกลมบล็อกเลยนะครับกลมบล็อกเลยนะครับเป็นปลาชากอย ถ้าจะบอกว่าตัวนี้อายุ3ปีเนี่ยทุกคนจะประหลาดใจไหมครับเป็นปลาจากฟาร์มมารูเซนะครับขนาดยังไม่ได้วัดนะครับตัวนี้มีชื่อนะครับเจ้าตัวนี้ชื่อเจ้าลูกชิ้นปิ้งนะครับจำกันให้ดีนะครับ สำหรับใครที่ดูคลิปของลูนินูนะครับถ้าเป็นปลาใหญ่ไซส์จัมโบ้เนี่ย อาจจะมีชื่อแทบทุกตัวนะครับเจ้าลูกชิ้นปิ้งนะครับ มาถึงตัวที่2นะครับตัวที่2ตัวนี้โอ้โหน่าจะเกินนะครับน่าจะเกิน80น่าจะเป็นประมาณ90แล้ว ก็เป็นปลา3ปีเช่นกันนะครับ3ปีเช่นกันตัวนี้มีชื่อนะครับ ตัวนี้ชื่อเจ้าบอลลูนนะครับบอลลูนนะครับตัวนี้ลูกชิ้นปิ้งตัวนี้เจ้าบอลลูนนะครับมาถึงปลาตัวสุดท้ายนะครับปลาตัวสุดท้าย ตัวนี้สี special นะครับเป็นปลาสีช็อกโกแลตนะครับ ช็อกโกแลตชากอยนะครับตัวนี้เป็นปลาจากไดนิชินะครับเห็นไหมครับว่าเขาจะเป็นชากอยแดงแล้วก็มี ฝุ่นดำๆนะครับเคลือบอยู่ที่ตะข่ายของเขานะครับตัวนี้มีชื่อนะครับเจ้าขนุนครับ ตัวนี้เจ้าขนุนนะครับ ก็น่าจะเกินไซส์นะครับโอเคครับเดี๋ยวลุงจะทำการเช็คไซส์ในแต่ละตัวนะครับแล้วก็จะเอาลงบ่อ condition การที่เราจะประกวดปลาเราจะต้อง condition นะครับเพื่อให้ปลาพร้อมที่สุดอ้วนไปไหมผอมไปไหมเราจะต้องเติมเต็มส่วนที่ขาดนะครับเดี๋ยวลุงจะทำการเช็คไซส์ทีละตัวครับทุกคนครับมาถึงปลาตัวที่1นะครับเป็นปลาซันเก้เดี๋ยวลุงจะจับขึ้นมาแล้วก็วัดไซส์แล้วก็ถ่ายคลิปให้เห็นความสวยของน้องนะครับน้องนี่แดงแบบระดับ world class นะครับเดี๋ยวมาดูซันเก้ตัวนี้จากซาไกนะครับเป็นปลาตัวผู้นะครับ ก็เทคนิคในการอุ้มปลาเนี่ย ถ้าเกิดไม่มีความชำนาญนะครับคุณลุงก็ขอย้ำว่าไม่ควรจะทำเลียนแบบลุงนะครับควรจะใช้ถุงหรือว่าใช้ค่อยซอกนะครับยกปลาน่าจะมีความปลอดภัยมากกว่านะครับอันนี้จากประสบการณ์และความชำนาญของลุงนะครับก็สามารถที่จะยกปลาด้วยมือเปล่านะครับแต่ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับมาดูครับว่าน้องมีขนาดเท่าไหร่นะครับ ประมาณ71นะครับ71 72เซนนะครับ แต่น่าจะต้องส่งในประเภท ตัวผู้ไซส์ไม่เกิน75 BU หรือว่า75เซนติเมตรนะครับมาดูครับว่าความสวยของน้องสวยประมาณไหนนะครับ ตัวนี้เป็นเจ้าหนูนักเตะนะครับยอดนักเตะซื้อประสาทนะครับก็เป็นปลาจากซาไกฟิชฟาร์มนะครับตัวนี้มีขนาดประมาณสัก72นะครับ71 72นะครับส่งประเภทตัวผู้นะครับตัวนี้คุณภาพของแดงเนี่ยต้องบอกเลยว่าระดับ world class นะครับแดงสวยงามมากๆนะครับดำก็มีคุณภาพนะครับเพียงแต่ว่าลายอาจจะไม่ได้เป็นลายแบบปลาแบบประกวดอะไรมากมายนะครับแต่ถ้าเป็นคุณภาพเนี่ยถือว่าแข็งโป๊กเลยนะครับสำหรับตัวนี้เจ้าหนูน้อยซื้อภาษานะครับจากสกายฟิชฟาร์มนะครับ3ปี71 72เซนติเมตรเป็นปลาเพศผู้นะครับมาถึงปลาตัวที่2นะครับเจ้าซื้อภาษาผ่านไปมาถึงปลาตัวที่2นะครับมาดูเจ้าลูกชิ้นปิ้งนะครับตัวนี้น่าจะส่งได้ลุงว่าไม่น่าเกิน80นะครับเดี๋ยวมาเช็คไซส์กันว่าเจ้าลูกชิ้นปิ้งจะมีขนาดเท่าไหร่นะครับแต่ใหญ่มาก โอ้ยกลมเป็นลูกขนุนเลยนะครับสำหรับเจ้าลูกชิ้นปิ้งเดี๋ยวลุงจะเช็คไซส์นะครับ จะเช็คไซส์ว่าจะส่ง80ได้หรือเปล่านะครับเป็นส่ง80ประเภทปลาสีเดียว น้องไม่ค่อยให้ความร่วมมือเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวน่าจะต้องเอาไปวางยาสลบนิดนึงนะครับเทคนิคในการที่เราจะเช็คปลาหรือว่าทำหัตถการเกี่ยวกับปลานะครับก็ควรจะต้องวางยาสลบเพื่อให้น้องนิ่งนะครับถ้าน้องเขาตื่นเขา กระตุกอะไรเนี่ยมันก็อาจจะมีปัญหาได้เดี๋ยวลุงจะนำน้องเจ้าลูกชิ้นปิ้งนะลงไปแช่ยาสลบเพื่อให้ซึมๆก่อนเราจะได้เช็คไซส์แล้วก็เช็คคุณภาพเช็คคุณภาพของน้องได้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับเอาลงในยาสลบกันครับ
A few moments later. A few minutes later.
เราก็มาเช็คไซส์น้องกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าน้องมีขนาดเท่าไหร่นะครับนี่ก็คร่าวๆนะครับประมาณนะครับประมาณ 79-80 นะครับ 79-80 ก็ถือว่าเต็มไซส์พอดีนะครับสำหรับงานที่จะถึงนี้นะครับ TNPA Koi Show นะครับที่เดอะมอลล์บางแค ก็ลงไปแข่งประเภทปลาสีเดียวมอง body อาจจะดูช็อตๆแต่ถ้าเป็นปลาช็อตมันคงจะไม่ได้ 80 นะครับเพียงแต่ว่าล่ำจนแบบกลมเป็นเจ้าลูกชิ้นปิ้งเลยนะครับตัวนี้เจ้าลูกชิ้นปิ้งนะครับจำกันให้ดีนะครับถ้าเกิดไปเจอในงานประกวดนะครับมาถ่ายรูปน้องถ่ายรูปคู่กับน้องได้เลยนะครับสำหรับเจ้าลูกชิ้นปิ้งตัวนี้นะครับปลาสวยๆของลุงนินูนะครับก็มาถึงตัวที่3นะครับเป็นเจ้าขนุนลอยน้ำนะครับขนุนจำปาดะสีแดงแบบนี้นะครับถ้าเกิดใคร เป็นชาวสวนนะครับจะทราบดีว่าขนุนจำปาดะจะสีแดงๆประมาณนี้นะครับเจ้าขนุนนะครับตัวนี้เป็นผลผลิตจากไดนิชินะครับเดี๋ยวลุงจะลงเช็คไซส์นะครับแล้วก็ จะแจ้งให้ทุกคนทราบนะครับ80ครับ80เซนติเมตรนะครับตัวนี้ ขนาดเท่ากับเจ้า ลูกชิ้นปิ้งนะครับ ตัวนี้เจ้าขนุนนี่ขนาดเท่ากับเจ้าลูกชิ้นปิ้งเลยนะครับเป็น ช็อกโกแลตชากอยนะครับพื้นฐานของช็อกโกแลตชากอยเนี่ยคือเป็นชากอยสีแดงนะครับสังเกตว่าสีแดงอยู่ในบ่อก็แดงแบบนี้นะครับแต่จะมีฝุ่นดำที่เป็นสีช็อกโกแลตนะครับมาเคลือบอยู่ตามขอบเกล็ดนะครับก็เลยเรียกว่าเป็นช็อกโกแลตชากอยนะครับมีหนึ่งเดียวนะครับของไดนิชิในเมืองไทยน้อยตัวมากนะครับที่จะมีสีดีๆสวยๆแบบนี้นะครับตัวนี้ก็ส่งได้นะครับส่งในงานประกวดได้นะครับ ไม่เกินนะครับไม่เกินไซส์ที่กำหนดก็คือ80เซนติเมตรก็ต้อง condition นะครับไม่ให้เขาใหญ่จนเกินไปให้คงอยู่แบบนี้นะครับก็ระยะเวลา1เดือนลุงน่าจะคุมใช้อยู่นะครับมาถึงปลาตัวสุดท้ายนะครับเป็นปลาตัวที่4ครับตัวที่4น้องก็ยังมีชื่อนะครับปลาใหญ่ๆในฟาร์มลุงอ่ะลุงก็จะตั้งชื่อหมดเลยตัวนี้นะครับก็คือเจ้าบอลลูนนะครับเจ้าบอลลูนเนี่ยเป็นปลาที่ใหญ่ที่สุดในฟาร์มลุงนะครับณตอนนี้นะครับน่าจะประมาณนะครับ87นะถ้าลุง คาดคะเนด้วยสายตานะครับน่าจะประมาณ87อ่างที่ลุงวัดอยู่นะครับก็ประมาณ1.20 เมตรนะครับ ประมาณนั้นนะครับ86 87 86 87นะครับก็ใหญ่มากครับลุงจะลองอุ้มให้ดูนะเห็นไหมครับว่า ใหญ่มากนะครับเมื่อเทียบกับหน้าลุงอ่ะหน้าลุงว่าใหญ่ๆพอเจอน้องเข้าไป <laughs> โอ้หน้าลุงเล็กเลยนะครับก็ถือว่าตัวนี้ ต้องไปเชียงใหม่นะครับต้องไปประกวดเชียงใหม่เป็นงาน full size ซึ่งไม่จำกัดนะครับปลา 80 90 เมตร 1 เมตรกว่าๆก็ส่งได้นะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นปลาที่อายุน้อยนะครับเป็นปลาขาขึ้น ในสต็อกของลุงนะครับที่มีอยู่นะครับก็มีปลาใหญ่อยู่ 3-4 ตัวนะครับที่ใหญ่มากๆนะครับก็สรุปแล้วงาน TNPA เนี่ยลุงก็จะส่งแค่ 2 ตัวในกลุ่มของปลาสีเดียวนะครับก็คือเจ้า ลูกชิ้นปิ้งกับเจ้าขนุนนะครับคือไซส์พอดีเลย 80 เซนนะครับส่วนเจ้าบอลลูนนี้นะครับก็ ต้องรองานหน้านะครับงานที่เชียงใหม่ก็ น่าจะเหนื่อยเหมือนกันนะครับพาปลาใหญ่ๆขนส่งไปต่างจังหวัดนะครับตัวนี้ไปเชียงใหม่ก็ใช้ระยะเวลาในการเดินทางก็ประมาณ 8-9 ชั่วโมงนะครับก็เป็นห่วงน้องอยู่เหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวขอตกผลึกความคิดก่อนนะครับว่าจะส่งดีหรือว่าไม่ส่งดีนะครับมันจะคุ้มกับค่าความเสี่ยงหรือเปล่านะครับถ้าส่งไปนะครับในมุมของลุงนะในมุมของลุงก็คือถ้าเราจะส่งประกวดปลาเนี่ยยิ่งมีส่งไกลๆมีความเสี่ยงเยอะๆเนี่ยก็ต้องดูว่าผลตอบแทนที่เราได้รับเนี่ยมันคุ้มค่าหรือเปล่าถ้าส่งไปลุ้นแค่รางวัลที่ 1 ที่2เนี่ยในส่วนตัวของลุงเนี่ยลุงคิดว่าลุงไม่ส่งนะครับถ้าเราจะส่งไปเราต้องได้รางวัลใหญ่รางวัล major เท่านั้นนะครับถึงจะคุ้มค่าความเสี่ยงแล้วก็ค่าความเหนื่อยของเรานะครับก็ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นปลาตัวที่ 4 ตัวสุดท้ายนะครับที่ลุงนินูจับขึ้นมาเช็คไซส์เพื่อที่จะเตรียมตะลุยงานประกวดของ TNPA นะครับเดือนกุมภาพันธ์วันที่ 15 นะครับหลังวาเลนไทน์นะครับเจอลุงนินูได้ที่เดอะมอลล์บางแคนะครับ เดี๋ยวลุงก็จะพาน้องปลาเข้าไปในบ่อ condition ก่อนนะครับบ่อประมาณ 10 ตันก็มีปลา 4 ตัวนะครับ เหลือๆเลยนะครับปลา 4 ตัวช่วงนี้อากาศเย็นนะครับน้องก็ จะสะสมพลังงานจะอวบอ้วนหน่อยก็ลดอาหารลงนิดนึงนะครับเดี๋ยวลุงขออนุญาตพาน้องปลาลงกลับบ่อก่อนนะครับ ทุกคนครับวันนี้ก็ถือว่า mission complete ในที่นี้ก็คือจับน้องปลายักษ์ขึ้นมาถ่ายคลิปแล้วก็เช็คไซส์ก็เป็นอันเสร็จสิ้นไป 4 ตัวนะครับก็ประกอบไปด้วยนะครับตัวที่ 1 ก็คือ เป็นปลาตัวผู้สายพันธุ์ซันเก้จากสกายฟิชฟาร์มนะครับมีชื่อว่า ซูบะสะนะครับ ซูบะสะวันนี้นะครับวันที่ 15 มกราคมลุงเช็คไซส์ได้ประมาณ 71-72 เซนนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นปลาตัวผู้ สีดีมากสีดีมากนะครับคุณภาพนี่ถือว่าแดงนี่คมตามขอบเกล็ดเลยนะครับแล้วก็ ซูมิก็มีคุณภาพสูงเพียงแต่ว่าซูมิเนี่ยไม่ใช่เป็นซูโบซูมิ มันจะมีซูมิส่วนเยอะนะครับที่มันไปขึ้นบนแดงมันก็อาจจะลดเสน่ห์ของน้องลงแต่เป็นซูมิที่มีคุณภาพดีนะครับเพียงแต่ว่าไปขึ้นบนแดงอยู่หลายจุดเท่านั้นนะครับช่วงท้ายๆของน้องนะครับก็ซูมิวางอยู่บนขาวก็ตัวนี้โดดเด่นเลยในเรื่องของเบนี้นะครับเบนี้นี่ระดับ world class เลยนะครับเบนี้ ฉ่ำมากนะครับ แล้วก็ body conformation สำหรับปลาตัวผู้นะครับ ตัวนี้ลุงให้คะแนน เต็ม 10 นะครับ ลุงให้ 9 นะครับสำหรับ body conformation นะครับ ส่วนเบนี้เนี่ย10เต็ม10 เลยซูมิเนี่ยก็ยังดีมีคุณภาพ 9 เหมือนกันเพียงแต่ว่า pattern อาจจะอ่อนหน่อยนะครับ ก็น่าจะประมาณสัก 7.5 ถึง 8 นะครับ ก็ปลาทุกตัวมันไม่มีตัวไหนที่ perfect แต่โดยรวมแล้วเป็นปลาที่ดี แล้วก็น่าจะมีรางวัลในงานประกวดนะครับ ผ่านไปเจ้าลูกชิ้นปิ้งนะครับ เอ้ยไม่ใช่เจ้าลูกชิ้นปิ้งเจ้าซูสะนะครับ มาถึงน้องปลาตัวที่2นะครับ น้องปลาตัวที่ 2 ก็คือเจ้าลูกชิ้นปิ้งนะครับ เจ้าลูกชิ้นปิ้งก็คือชากอยตัวกลมๆนะครับ กลมๆยักษ์ๆ80เซนติเมตรนะครับ วันที่ 15เนี่ยวัดได้ 80เซนติเมตรก็อยู่ในบ่อนี้นะครับ บ่อ 10 ตันก็ควบคุมอุณหภูมิด้วย chiller นะครับ ก็ไม่ให้น้องเขายืดไปกว่านี้ ถ้าเราไปลงบ่อใหญ่กลัวน้องจะยืดในวันงานกลัวว่าน้องจะไซส์เกินนะครับ กลัวจะมีปัญหาเลยดองนะครับ ดองใช้วิธีการดอง แต่เราก็ดองแบบให้อาหารแบบ รักษาหุ่นนะครับ เจ้าลูกชิ้นปิ้งก็มีขนาด 80 นะครับ เป็นปลาชากอย 3 ปีเต็มนะครับ เข้าปีที่4นะครับ เป็นปลาจากมารูเซนะครับ แล้วก็มาถึงปลาตัวที่3นะครับ ปลาตัวที่ 3 ที่ลุงจับขึ้นมาเช็คไซส์แล้วก็ถ่ายคลิป เพื่องานประกวดนะครับ ก็คือเจ้า ขนุนนะครับ เจ้าขนุนเนี่ยมันเป็น color special มากนะครับ เป็นปลาชากอยแดงที่มี ฝุ่นดำเคลือบอยู่ตามขอบเกล็ดเขาก็เลยเรียกกันว่าช็อกโกแลตชากอยนะครับ ช็อกโกแลตชากอย เป็นปลาจากไดนิชิ ตัวนี้ก็มีขนาดที่ ใหญ่พอสมควรเลยนะครับ ถ้าเกิดดูในคลิปนะอาจจะไม่ใหญ่ แต่ถ้าเกิดเห็นตัวจริงแล้วจะบอกว่าโอ้โหลุงยกได้ยังไงนะครับ ตัวนี้ก็มีขนาด 80 เหมือนกันนะครับ ก็กำลังชั่งใจอยู่นะครับ ว่าจะส่งทั้ง 2 ตัวนะครับ หรือว่าจะส่งตัวใดตัวหนึ่งนะครับ เพราะว่า 1 บ่อ ต่อการ 1 เช่าเนี่ยมันก็สามารถใส่ปลาได้ 2-3 ตัวนะครับ ก็ลองชั่งน้ำหนักดูก่อนนะครับ ว่าจะมีตัวอื่นหรือเปล่า แต่ถ้ามีตัวอื่นก็อาจจะต้องเลือกแค่หนึ่งเดียว แต่ถ้าไม่มีตัวอื่นก็พาน้องไปทั้ง 2 ตัวเลยนะครับ ก็มาถึงปลาตัวที่ 4 นะครับ เป็นปลาตัวสุดท้ายสำหรับวันนี้เป็นปลาตัวที่ใหญ่ที่สุดในคลิปนี้นะครับ ที่ลุงจับขึ้นมาถ่ายรูปวันนี้ก็คือเจ้าชากอยชากอยสีใบไม้เลยนะครับ สีเขียวใบไม้อมเหลืองนะครับ ตัวนี้ใหญ่มากประมาณ 86 เซนนะครับ เป็นปลาจากมารูเซเหมือนกัน ปลา 3 ปีเข้า 4 ปีนะครับ ขนาด 86 เซน body ยังสวยเลย เป็นลูกลักบี้เลยนะครับ แต่ตัวนี้มีชื่อว่าเจ้าบอลลูนนะครับ เจ้าบอลลูนเนี่ยก็วางแผนไว้ว่าจะส่ง งานเชียงใหม่ เพราะว่าไซส์เขาเกิน 80 งานที่จะถึงวันที่ 15 เนี่ยเขาไม่ให้เกิน 80 ตัวนี้มัน 86 มันเกินไซส์ใส่ไปส่งไปก็โดน disqualify แน่นอนนะครับ ก็เลยไม่ส่งก็เดี๋ยวจะเก็บไว้ส่งงาน Asian Koi Show ที่เชียงใหม่นะครับ ตัวชากอยบอลลูนตัวนี้นะครับ เจ้าบอลลูนเนี่ยคือ body เนี่ยมันยังทรงพลังมากข้อหางดูหนามากนะครับ แล้วหุ่นเนี่ยยังถือว่าไปได้ 91 เมตรเนี่ยลุงมองว่าสบายๆนะครับ เพราะว่าน้องอายุ 3 ปีเศษๆเองเท่านั้นนะครับ กับขนาด 86 เซนติเมตรก็ถือว่าเป็นปลาที่น่าเลี้ยงอีกหนึ่งตัว และก็สกินคุณภาพนะครับคุณภาพ เขาเรียกว่าอะไรฟุกุลินตะเข็ดตะไคร่สวยมากนะครับ ตะไคร่สวยมาก ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นปลาอนาคตที่อาจจะปั้นถึง 1 เมตรนะครับ สบายๆนะครับสำหรับเจ้าบอลลูนปลาตัวที่ 4สำหรับวันนี้นะครับ เป็นปลาตัวสุดท้ายนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ช่องกรูรู้ปลาคาร์ป by ลุงนินูนะครับลุงนินูเนี่ยก็เป็นเจ้าของ M&M Koi Farm นะครับก็จำหน่ายปลาคาร์ฟนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับเกรดประกวดนะครับเกรดเริ่มเลี้ยงก็พอมีนะครับแต่มีไม่เยอะนะครับแล้วก็จะเป็นปลาใหญ่ในราคาไม่แพง ก็มีกลุ่มประมูลของลุงนะครับ ตอนนี้เรามีอยู่ 2 ห้องนะครับ เป็น Line Open Chat นะครับ ห้องที่ 1 ก็เป็นM&M Koi Premium Auction นะครับ เป็นปลาเกรดประกวด ปลาเกรดดีเลยลุงเป็นคนทำการ auction นะครับ เป็นแอดมินนะครับ ส่วนอีกหนึ่งห้องก็เป็นพวก ปลาใหญ่ในราคาที่มือใหม่อยากเอาไปเลี้ยงในราคาที่ไม่แพงนะครับ ก็จะเป็นM&M Koi Auction นะครับสำหรับมือใหม่ในราคาที่เพื่อนๆเป็นผู้กำหนดเองนะครับ รับประกันว่าห้องนี้เหมาะสำหรับมือใหม่ปลาใหญ่ๆ 60-70 เนี่ยปิดไปหลักพันเท่านั้นนะครับสำหรับใครที่สนใจก็ทั้งสองห้องเลยนะครับของห้องนี้ครับ M&M Koi Premium กับอันนี้ M&M Koi Auction นะครับสำหรับมือใหม่นะครับก็ 2 ช่องทางสำหรับการที่จะมาประมูลปลากับลุงนินูนะครับทุกคนครับก็มาถึงช่วงสุดท้ายของช่องกรูรู้ปลาคาร์ปนะครับสังเกตนะครับว่าตั้งแต่คลิปที่ผ่านมาจนถึงคลิปนี้ ช่องของเรามีการพัฒนานะครับการทำคลิปให้น่าสนใจ ให้ดูมีความตื่นเต้นสวยงามเพิ่มยิ่งขึ้นนะครับรวมทั้งคอนเทนต์ที่ลุงนำเสนอก็พยายามนำคอนเทนต์ที่ทุกคนชอบนะครับนำปลาสวยๆบ่อสวยๆระบบกรองต่างๆนะครับมานำเสนอให้กับทุกคนนะครับก็ถึงช่วงเวลาของการขายของนะครับลุงก็มีบริการนะครับจำหน่ายปลาคาร์ฟนำเข้าจากญี่ปุ่น แล้วก็ช่องทางในการประมูลอย่างที่แจ้งแล้วนะครับใน Line Open Chat แล้วก็ในเพจของลุงนะครับ นอกจากการจำหน่ายปลาคาร์ฟการประมูลปลาคาร์ฟแล้วลุงก็ยังบริการนะครับรับล้างกรองดูแลปลาป่วยนะครับ ทั้งในและนอกสถานที่นะครับ ถ้าเกิดใครมีปัญหาเรื่องปลาป่วย หรือว่าเรื่องระบบกรองไม่ดี น้ำไม่ใสน้ำเขียวน้ำขุ่นก็สามารถที่จะเรียกใช้บริการของลุงนินูได้ที่เบอร์นี้นะครับ 087-142-5999 นะครับ ถ้าเกิดล้างกรองก็โทรแจ้งล่วงหน้านิดนึง และสุดท้ายนะครับสำหรับสปอนเซอร์จากเข้ามา support ช่องของลุงนินูนะครับให้ลองช่องของลุงนินูเขาเรียกว่าความเจริญเติบโตมีคนเข้ามาดูเข้ามากดติดตามเพิ่มขึ้น ก็สามารถแจ้งทาง inbox มาได้หรือว่าโทรมาหาลุงนินูได้ที่นี่เลยนะครับสำหรับสปอนเซอร์นะครับเปิดรับนะครับเปิดรับอยู่ถ้าเกิดใครคิดว่าช่องของลุงนินูมีคนดูเยอะก็เข้ามาได้เลยครับรับประกันว่าไม่แพงนะครับเพราะว่าเราจะโตไปด้วยกันนะครับก็สุดท้ายแล้วนะครับฝากกด subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนแจ้งเตือนแจ้งเตือนนะครับแล้วก็กดไลค์นะครับเพื่อให้กำลังใจลุงนินูนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆลุงนินูก็จะพยายามทำคอนเทนต์ดีๆ หาปลาสวยๆบ่อสวยๆระบบกรองที่ดีนะครับส่งตรงถึงบ้านคุณโดยที่ไม่ต้องเดินทางไปไหนนะครับส่งตรงถึงบ้านแน่นอนนะครับวันนี้ลุงนินูและก็ช่องกรูรู้ปลาคาร์ปลาทุกคนไปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ